สวัสดีค่ะวันนี้ก็ มาพบกับช่อง Buncha Pathita นะคะแต่วันนี้นะครูตรวจงานนักเรียนนะคะ อันนี้เป็นงานนะคะครั้งแรกนะเป็น pre-test นะคะ อันนี้ให้ว่าเรื่องโรงเรียนนะ อันนี้ก็จะเป็นงานของชั้น ประถมศึกษาปีที่สองนะคะ เป็นงานสัปดาห์แรกนะ ก็จะมีงานหลายคนเลยนะคะ เดี๋ยวครูก็จะมาตรวจดูนะว่า ชิ้นไหนนะคะที่จะสวยนะคะที่สุดเลยนะ ก็จะมีหลายชิ้นนะที่ครูถูกใจนะคะแต่ทีนี้เรายังไม่ได้เจอกันจริงๆเนาะ ก็จะเป็นการเจอแบบ ผ่านจากช่องทางนะคะ นี่เป็น on hand นะส่งงานนะคะ แล้วก็ในสัปดาห์ต่อไปนะคะ ก็เดี๋ยวจะต้องมีนะคะอีกชิ้นหนึ่งนะ นี่เป็นครั้งแรกนะคะ อันนี้คุณครูก็ตรวจงานนะคะ แล้วก็จะให้คะแนนนะ กลุ่มที่นะคะ เขียนออกมาแล้วดูรู้เลยนะว่าเป็นโรงเรียนนะคะ นี่นะคะอ่าน้องคนนี้นะ เราก็จะดูรู้เลยนะคะ เพราะว่าจะมีธงชาติใช่ไหมคะ แต่ว่าก็จะไม่มีคนมีอะไรนะ ส่วนคนนี้นะคะ ครูให้นะ เพราะว่าเขาตั้งใจมากเลยนะคะ แล้วก็นี่เป็นโรงเรียนในแบบสไตล์แบบน่าจะเป็นทางพวกยุโรปนะคะ แต่ไม่มีธงชาติเนาะ เป็นยุโรปเนาะอ่าเด็กน้องคนนี้ก็เหมือนกันนะคะ ก็จะบ่งบอกนะ โรงเรียนเรานะ จะรู้ได้มีธงชาตินะคะ แต่ก็ยังไม่มีนักเรียนน่าจะเป็นตอนปิดเทอมเหมือนกัน อ่า คนนี้ก็จะเป็นคนที่ขยันนะคะสำหรับครูนะคะ เพราะว่าเขาก็จะเขียนสภาพแวดล้อมนะคะ มีต้นไม้เนาะ แล้วธงชาติเขาละเอียดมากเลยนะคะ อ่า คนนี้เป็นคนที่ครูชอบมากเลยนะสำหรับน้องคนนี้นะ น่าจะได้คะแนนสูงสุดเลยนะคะ กลุ่มนี้เป็นกลุ่มคะแนนที่สูงนะคะ สูงเนาะ อ่า นะคะ ต่อไปก็จะมากลุ่มต่อไปนะคะสำหรับ นะ ในการตรวจนะ อ่า นะคะ น้องคนนี้นะ จริงๆอ่ะสวยนะคะ แต่ว่าในเรื่องของธงชาติเนี่ยยังไม่รู้นะว่าประเทศอะไรนะคะ เพราะว่าธงชาติเรานะมันไม่ได้เขียนแบบนี้นะคะ คนนี้ก็นะคะสวยเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเรื่องของธงชาติก็ดูไม่รู้เนาะ นะ นิดนึงนะคะ นี่ด้วยนะคะ ชิ้นต่อไปนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ นี่ก็จะลงมานิดนึงเนาะ แล้วก็มากลุ่มสุดท้ายนะคะ อ่า กลุ่มสุดท้ายนะคะ ก็จะเขียนมานะของเขาเนาะ มียังไงบ้างนะ นี่นะคะ ก็จะเขียนนะ เป็น อันนี้ก็จะรู้เลยห้องน้ำตรงไหน โดมตรงไหนนะคะ อ่า นี่ก็จะเขียนมาทีนี้ครูก็ไม่รู้นะว่าบ้านหรือโรงเรียนนะคะ เพราะว่ามันไม่มีสัญลักษณ์บอกนะ อันนี้ก็สวยนะ แต่ว่าไม่มีสัญลักษณ์บอกว่าเป็นโรงเรียนนะคะ ส่วนอันนี้ก็มีคนนะคะ แต่ว่าทีนี้เราไม่รู้ว่าโรงเรียนหรือเปล่านะ เพราะว่านักชุดนักชุดก็ไม่ไม่ได้เป็นชุดนักเรียนนะ น่าจะเป็นช่วงปิดเทอมมาโรงเรียนแน่เลยนะคะ สำหรับการตรวจนะก็จะมีนะคะ ประมาณนี้นะสำหรับการตรวจในการตรวจเป็น pre-test หรือว่าเป็นการทดสอบครั้งแรกที่เจอกันนะคะ